อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องของกระแส displacement นะครับ สมมติว่ามีเพลทที่เป็นขนานกันอยู่2อันแบบในรูปนี้ ที่เป็น capacitor ตัวเก็บประจุ โดยที่เพลทมีรัศมี R ถูกชาร์จ ด้วยกระแส I ระหว่างเพลทนั้น magnitude ของสมการนี้นะครับ integrate vector B dot ds ในเทอมของมิวศูนย์และ I ที่รัศมี R เท่ากับ R ใหญ่ส่วน 5 จากศูนย์กลางของมันจะเป็นเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เราจะทำยังไง ทีนี้ถ้าดูจากรูปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีกระแส 2 แบบ คือมีกระแสที่เป็น I ก็คือพวกนี้ อันนี้ก็คือกระแสจริงๆ ส่วนตรงนี้ที่เป็น ID เนี่ย มันไม่ใช่กระแสจริง มันเรียกว่า displacement current ซึ่งมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก โอเค ซึ่งอันนี้มันเป็นกฎของ Ampere Maxwell Law ซึ่งเขาก็ให้มาแล้ว แต่เขาเขียนไม่หมด ซึ่งเราก็เริ่มเขียน ซึ่งมันจะเท่ากับมิวศูนย์แล้วก็ I ที่เป็น enclose แบบ D บวกมิวศูนย์ I ที่เป็น enclose เฉยๆ ซึ่งเขาบอกว่าให้มาดูระหว่างเพลท ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่มีกระแสจริง มันมีแต่กระแส ID ก็คือกระแส displacement current ฉะนั้นพจน์ที่เป็นกระแสจริงอันนี้ก็จะตัดไป โอเค ก็จะเหลือแค่พจน์นี้ ต่อมา เขาบอกว่ารัศมี R เนี่ยมันไม่ใช่ทั้งแผ่น มันเป็น R เนี่ยแค่เป็น R ส่วน 5 ก็เป็น1ส่วน5ของรัศมีทั้งหมด ฉะนั้น เราก็จะได้เป็น encircle ส่วนด้วย total ก็เป็น I นี่ก็เป็น I enclose D เนี่ยมันเท่ากับ R ส่วน 5 ส่วนอันนี้เป็น total ทั้งหมดหมายถึงว่าถ้าจะเป็นทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแผ่นทั้งหมดเนี่ยมัน R โอเค ฉะนั้น มันก็จะคือ R ตัด R ก็เป็น1ส่วน5โอเค ต่อมาเราต้องทำอะไรต่อ เราก็แทนค่าลงไปในสมการ ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น integrate B ds เท่ากับมิว0 I พื้นที่มันต้องเป็นอ้อเราลืมใส่พื้นที่ไปก็ต้องเป็น pi r กำลังสอง แล้วนี่ก็เป็น pi r กำลังสอง อันนี้ก็เป็น pi อันนี้เป็น r กำลังสอง โอเค มันก็ตัด r เหมือนเดิม มันก็จะเหลือเป็น 5กำลังสอง โอเค นั่นก็เป็น1ส่วน5กำลังสอง เราก็เขียนใหม่ก็เป็นมิว0 i ส่วน 25 แล้วเราก็ตอบ โอเค ตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่ พื้นที่ก็คือสูตร pi r กำลังสอง แต่ทีนี้รัศมีที่มันไม่ใช่รัศมีทั้งหมด แต่เป็นแค่1ส่วน5นั้นข้างบนก็แทนด้วย r เท่ากับ r ส่วน5อันล่างมันทั้งหมดมัน r แต่ตัดกันแล้วมันเหลือ1ส่วน5 r กำลังสองนั้นก็จะตอบอันนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เป็นเรื่องของกระแส displacement ซึ่งมันไม่ใช่กระแสจริงครับ